สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกมอะไรเดทเร็ว
เด็ดเร็ว
ซึ่งว่าวันนี้เราจะมาเล่นฝันร้ายถ้าไม่ไหวก็ต้องออกอะ
ใช่ แล้วเราก็จะไปเล่นเก็บไข่เนาะ
ไม่จะเก็บไข่มันหมดเวลาไปนานละเห็นไหมล่ะไข่มันหายไปหมดแล้วน่ะ
โอเค เออ
ถ้ากับคืนไข่มันหายไปหมดละ
งั้นเราก็เล่นเป็นแบบธรรมดาเนาะ
ฝันร้ายแล้วกันนะ
ใช่ปะ
ถ้าไม่ไหวค่อย
นี่เราเข้านี้กัน
ค่ะเดี๋ยวนะจะเปลี่ยนอาชีพหน่อยไหม
ให้ ไม่อ้าวกูเปลี่ยนทำไม
ไม่ไม่ไม่ฉันนะเปลี่ยนอาชีพ
เออ แล้วว่าภารกิจไม่ต้องขายของเลยไม่น่าได้อะเนาะ
อืมจะให้เปลี่ยนอาชีพไหมล่ะ
ไอ้นัดเอ็งเอาหินลองให้หน่อย
แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะคลิปแป๊บ เฮ้
อะไร
แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนขอโทษด้วยที่ลืมอัดตอนนั้นตอนเข้าเกมมา คือผมลืมอัดจริงๆนะ
มันได้ยินเสียงเองไหม
ได้ยินหมดนั่นแหละ ได้ยินหมดกับทุกคนแหละ
โอเค เราจะมาแนะนำกัน แนะนำตัว
โพไอ้นายเออจบ ไอ้คนผู้หญิงคนนี้ชื่อ
ข้าวหอม
แนะนำสิ ข้าวหอมหรือเรียก
เราชื่อข้าวหอม
หรือเรียกสั้นๆว่า
ต่อไป
อิเจ
อ่าฮะ
ส่วนคนนี้ผู้ชายคนนี้ใกล้ๆกับข้าวหอมเขาชื่อว่าน้องนาย
ส่วนคนที่ขาย
ส่วนผม อะไรนะ ใช่ครับผมชื่อว่าอัด
แล้วมึงตั้งชื่อกูว่าอะไร กอเอ
ชัดเจน เออไม่ต้องพูดก็รู้ละ
อัด
อะไร
เออคือวันนี้เราจะมาทำอะไรบอกคุณผู้ชมหน่อย
เอ่อ ตามหาเหมือง
โอเค
เฮ้ยฐานวิ่ง
น่า
อะไร
กูยังไม่เคยลองใช้ อาวุธนี่เลย
หมายถึงอะไร
ไม่รู้
หมายถึงอี
ไมโครอะไรไม่รู้
ไมโครโฟน
เออฮะฮะฮะ
ไม่ใช่ไมโครโฟนหรอก เออไม่ต้องพูดได้เองทำคลิปฉันเสียหมดเลย เอาเอาไปเถอะทานน่ะเอาเอาจะแล้วนาไปติดทำไมตรงนั้นน่ะ เฮ้ย เอาไปใส่เลย
ตั้งนานแต่เพิ่งใส่มาสิ แล้วงานรู้ไหมกูได้ปืนใหญ่อ่ะโคตรแรง
คือ ไม่อะ เอิมนี่จะเริ่มแล้วยังเนี่ย
เดี๋ยวเราจะรอคืนนึงก่อนเพื่อดูอาการ
ดูอาการคนตาย
เอ้ยไม่ใช่ ดูอาการคนป่วย <laughs> ดิ้นแล้วเลย
งั้นเดี๋ยวเราจะ
เออว่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง เอิมฉันว่า เจ๊
ฮะรู้ใช่ไหมกูผ่านแค่อันเดียว ก็เจอเลย
เอิม คือมันอาจจะดูนานไปหน่อยนะครับท่านผู้ชมซึ่งว่าผมจะ สคริปต์ไปเลย ตอนนี้ได้เลย โอเคมืดสักที ใช่ไหม
อยู่ใต้รถไฟแล้ว อันนี้ดวงพระอาทิตย์สี
เออมันน่าจะ
เล็กเล็กเล็ก
น่าจะซอมบี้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 
ใช่แล้ว ทุกคน ได้ยินใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ยิน
ยังไม่ได้เปิด กระโดดกระโดด
ฉันรู้นะ ปั๊บ
ไอ้เหรอไปไหนอ่ะ
กระโดดอยู่บนหลังคา คือตอนนี้เราต้องรอเชื้อเพลิงใช่ไหม
นี่เขาซื้อถ่านยัง
อ๋อซื้อนานแล้ว
โอเค
โอเคออกไปเก็บซอมบี้ดีกว่า เว้ย
น่าถ่ายคลิปยัง
ถ่ายนานแล้วเว้ย
โอเค
ต้องขอโทษด้วยที่ผมอาจจะขึ้นเสียงไปหน่อยเพราะว่าชอบแบบเนี้ย ไม่ได้ชอบขึ้นเสียงกัน ไม่รู้จะทำไม
ไปนึงทำไมลูกบอลมาอยู่ข้างหน้าลูกบอลตกอ่ะ
ไม่รู้สิ
ไอ้นายทำ นายทำไร
นี่แหละเขาเรียกว่าซอมบี้ยืนอย่างเก๊กเท่หน่อย
นายพยายามที่จะ
เก่งมากเพื่อน ยืนเก๊กเลยเพื่อน
ไอ้ต่อยอย่างนี้เลยเหรอ
เออเนี่ยเจ๊
เฮ้ยบดีพวก
ต่อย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  ต่อยด้วยพวก
เออทำไมเหมือนเสื้อมันอัปเกรดอ่ะ
เสื้อมันเปลี่ยนไปไง
เออ
ปกติมันไม่ได้ใส่เสื้อแต่ตอนเนี้ยเอ็งเพิ่งสังเกตเหรอ
พี่แปะ ฮะ
เอ็งเพิ่งสังเกตเหรอ
เออ
จะไม่ตายง่ายๆอย่างที่นายคิดหรอก ไม่อยากตายเหมือนโซเจอร์ด้วย
เนี่ยไม่ใช่แบบพี่แป้งเล่นทีไรถึงสะพานนะแต่ แต่เวลาไอ้หมุนสะพานมันหมดก่อนตุยเย่เลย
แต่อะไร ไม่ถึงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นเลย
เพราะที่ว่ามันคือคืนแบบคืนฝันร้ายอ่ะ ฝันนอนไม่หลับ
สรุปอันนี้คือธรรมดาหรือคือผลไม้
คืนฝัน
คือผล
เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะครับเมื่อกี้วิดีโอเผลอตัดภาพไป
มันชอบมีคนถ่ายคลิปแล้วตัดภาพเนาะ เราก็จะทำ
อ้าวโยนซอมบี้หายไปแล้ว โยนซอมบี้หายไปจากแมปแล้ว
ป้าทุกคน อ่ะยัง
อัดนานละ
โอเค โอเคทุกคนเราจะไปกันแล้วนะ
<laughs> ไอ้นายคิงทำอย่างให้ซอมบี้มารวมร่างกันเหรอวะ
<laughs> เดี๋ยวกูอยู่ข้างบน
เนี่ย ทำอะไรเนี่ยโอ้ซอมบี้รวมร่าง
ทุกคน เชื่อใครขับรถไฟวะ นายอย่ากระโดดนะเมื่อกี้มึงกระโดดตกตก
มาเขาไม่ได้เก็บ ช่างมัน แต่ซอมบี้หัวมันหลุดอ่ะ
โอ้ แต่ได้ยินใช่ไหม ได้ยินใช่ไหม
อืมใช่ได้ยินหมดเลย อะไรนะ
ฮะ เอ้ยงัดหยุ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 ด
หยุดโอ้ย หยุดห้าร้อยปีที่แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
<laughs> หยุดที่ห้าร้อยปีที่แล้วเว้ย
ทุกคนเราจะมาดูบ้านนี้กันว่ามีอะไรมั่งใช่ไหม
พูดทำไม ลิงยังกูลีกูลีกูลีวัดชาลียังกู
กูลีวาชาลิงกางกู
ลียังกูอ้าวใครเก็บเก้าอี้กูวะ
ลิงกางกู เอาเก้าอี้ไป ถังน้ำมันแก๊สกุ๊กกุ๊ก
อะไรปะ ก็ก็เขาเล่าผีเวียมใครดูไปไงไอ้ป้ารู้ไหมว่าป้าทำอะไรลงไป ลิงยังกูลีกูลีกูลีวัดชาลียังกูลียังกู
นายปล่อย
ลิงยังกูลีกูลีกูลีวัดชาลียังกูลียังกูลียังกูลีกูลีวัดชาลียังกู
ลิงกางกู ลิงกางกูลิกูลิกูลิวาชาลิงกางกู ลิติดบนหลังคา
ลียังกู ลียังกูลีกูลีกูลีวัดลียังกูอะไรนะ
อ่ะติดบนหลังคา ติดบนหลังคา
อ้าว กำลังฟังไอ้นายพูดอยู่ เอ็งพูดว่าอะไรนะ อฟนาตายามานามาแสนไม่นอนอามี
ทุกคนเห็นถังนี่ไหม
ไม่เห็น
เดี๋ยวเราจะเอาใส่ไป โอเคได้ดีเดี๋ยว
อย่าผลักไอ้นาย
ฮะ ไอ้อย่างวะ ติดทับอะไรเนี่ย
ก็นอนดูดาวไง นอนดูดาวไง
เนี่ยเขาลังนั่งเนี่ย
นอนดูดาวไง คนเราติดแปลกๆกัน
นั่งไม่ได้อ่ะ
ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆหัวเก้าอี้อ่ะโอ๊ย หาทางขึ้นที่ดีกว่านี้อีก เนี่ย
โอเคได้ละ
โอ้โหนั่ง ดูท่านั่ง ขับละ
มาเร็วๆนายเออนั่งไว้แหละ
นายนั่งดูดาว
ตอนนี้ทุกคนนั่งหมดยกเว้นกูนะ
อือฮึ
วายว้า เออ สมน้ำหน้า เอาไอ้นายหาย
อ๋อไอ้นายมันมาอยู่ด้านล่าง
โอ้ยยกเชือกมาใส่กูมันจะไม่เป็นไร
เลือดเองลดไหมเจ๊
ไม่หลุดนะกูก็วายวายวาย
อะไรนายเป็นไร
อืม
อ๋อเอาเป็นดิดไปไหม
นายอย่าเพิ่งพัน โอ้ยเชี่ยใคร วาย
เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบ ในคลิปเราไม่อนุญาตให้พูดคำหยาบ
โอเค โอเคตอนนี้ทุกคนไปหมดแล้วเหลือแค่ฉันคนเดียว เนาะ
อนาอนาคตน่าจะพูดคำหยาบเต็มเลยแหละแบบอย่างเช่นซอมบี้อ้าว
เจอไหม
อุ้ยเบนเดด
ฮะ
เบนเดดสองอัน
ขอได้ไหม
อุ้ยเก้าอี้อีกไอ้นายอย่าขโมยเก้าอี้พี่ เนี่ย
Help me please
อย่าขโมยเก้าอี้ของฉันไปอย่าขโมยเก้าอี้ของฉันไป ไอ้นายเอาเก้าอี้ฉันคืนมา
นาย
อะไรวะ <laughs> อะไรอะเมื่อกี้
ทุกคนเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะครับใครจะเก็บยา
เอ็งเก็บสิ
ให้นาย กูฉันเก็บไปแล้วอันหนึ่ง
เอามาเนี่ย
เอ้ยไม่รออยู่เลย
ไอ้นายปล่อยโอ๊ยแล้วจะปล่อยกลางทางทำไม
นายเอาผ้าพันยาไปไอ้นายปล่อย
ไม่ถือเอาถือไม่ได้อีก
เอาผ้าพันยาไป
แน่แน่
เร็วๆนายเอาผ้าพันยาไป
ปล่อยซะเออนี่แหละ
ปล่อยนานแล้วเว้ย
ปล่อยนานตรงไหนอ่ะเพิ่งปล่อยเมื่อกี้น่ะ
เฮ้ยเอาเองเอาเก้าอี้วางดีๆได้ไหม
โอ้ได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 ้
ใครตีอ๋อไอ้นาย ทุกคนเราไปอยู่บนนู้นไหม ปลอดภัยไหมถ้าอยู่บนนู้นอะ
ไม่แน่อ่ะนี่ วางดีสุดละ ไปดูดิ
ไปวางข้างบนโอ๊ย
วางดีสุดได้แค่นี้
ไออาร์ กูก็นึกว่ากูถือ
โอเควางเลยใช่ไหม
ไม่วางข้างบนหลังคา
วางข้างบนเป็นหลังคาอีกทีหนึ่ง
ว่าจะบนบนหลังคาได้ไงขึ้นไปได้ไงวะ ถ้ากูถือของถ้าฉันถือของคือแบบจะขึ้นไม่ได้อะ
กระโดด
อีอีเก้าอี้ด้วยกัน
อะอะไรนะ
อีเก้าอี้ด้วย
อากาศตก
เออเหมือนกันเลย
รู้จ้ะ
อาจมีแผ่นอะเอาทำอะไรดี
บัง
โอเคเอ็งบังเลยได้ไหม
เองบังเองสิฉันฉันกำลังนั่งรำคาญไก่การขึ้นไม่ได้เนี่ย ฮึบอ่าขึ้นได้ละ
ถ้ามืดฉันจะอยู่ใต้รถนะ
แล้วแต่จ้ะ ทำไมต้องแยกฉันเหมือนกัปตันเลย ฉันไม่ใช่กัปตันของพวกแกนะเว้ย
กูเรียกว่าอะไรนะอัดไงก็กูเรียกว่าอัดเฉยๆ
แต่แยกกูเหมือนกัปตันเลยนายอะ อ่ะเรียบร้อยละ
โห เรียบร้อยจริงๆอ่ะ นายมืดแล้ว พระจันทร์เลย อยู่ใต้ไม่น่ารอด เพราะซอมบี้มันสามารถอันนี้ได้ใช่ไหมงัด
ไปละ มัง
นายนั่งเก้าอี้นาย
ก็ที่ขับรถอยู่
โอเคโอเค โอ้ งัดอยู่ก่อนงัด
ทำไม
กูจะขึ้นไปด้วย
ฮะ
ฟ้าผ่าฮะแต่ว่ามันมีพระอาทิตย์นะ
สงสัยน่าจะเป็นฟ้าผ่าและซอมบี้อยู่ด้วยกัน
อัดน้ำมันหมด
อะไรน้ำมันเนี่ยโอเคน้ำมันหมด
ไอ้ใหญ่
เกะกะเกะกะ อ่ะ
เออโทษทีอ่ะ ขอขับได้ไหม
เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อยละ
จะไว้หมู่บ้านใหญ่ไหม
แวะทำไมล่ะแวะเท่ากับตาย
ก็จริง ไปขับซิ่งแล้วนะ
โอเค
ไอ้นายไอ้นายหายนายระวังตกนะหนู ซิ่งดิครับรออะไร
จะบอก เออฉันบอกไปอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย
ไอ้ งัดระวัง
กลับเว้ย
กูเบรกให้อยู่กูเบรกให้อยู่
ว้าไปอยู่นี่ได้ไงวะอันน้ำมันหมดอะ
อุ๊ยหมูว่าข้างๆเอาไหม
ไม่ร้อยช้าไปเลย
ก็ใช่ไง โอเคตรงตอนนี้ทุกคนได้ดูอยู่นะจ๊ะถ้าอยู่ดูอยู่ก็ให้กดติดตามนะ
กดติดตามกด subscribe กดแชร์กดไลค์กดแชร์เอาแต่โอ้เราจะพูดท้าทำไมวะเนี่ย
ใช่ กดให้กำลังใจพวกเรา
ใช่ไม่ต้องให้กำลังใจก็ได้นะ เดี๋ยวเราตายกันอยู่ดีอะ
ก็จริงแหละ
เพราะพวกเราเล่นโลนะพวกเราก็ตายอยู่ดีอะ
อืมเราพวกเราไม่เคยไปถึงสะพานเลยใช่ไหม
ไม่จริงอะ เคยไปถึงสะพานก็เพราะว่าตอนใช้เกวียนบินได้
อืม
อะไรนะ เห็นตั้งนานแล้วเห็นไอ้นายกำลังอยู่ใกล้ๆกับซอมบี้
ไอ้นาย
เองอย่าทำโรคจิตแบบนั้นสิว่า ฉันไปตากล้องนะเว้ย โอ้ เออเจ๊ไม่
นายระวังเดี๋ยวฟ้าผ่า
มีอะไรจะมาบอกหมู่บ้านอยู่ข้างๆรถไฟเราเลยไม่ดีบ้านอยู่ข้างๆรถไฟเราเลย
ใช่แล้ว ปะ
บุก
บุกดิครับรออะไร ตอนนี้อาจเป็นตัวอะไรนะ
วิศวกรครับ ถ้ากับเราจะมีแสงสว่างอยู่ตลอดเวลาอุ้ย ว้าวว้าว
บุกเลยไหมล่ะ แบะแบะแบะ
บวกครับพี่น้องอย่า
บวกดิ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  อ้าวทำไมเลือดฉันไม่ลดเลยล่ะ
เอ๊ะ
ขอปืนได้ไหม โอ้โหขอปืนหน่อย
โอ้โหโดนเด้งออกครับท่านผู้ชม
เอาไอ้นายเอาดีๆ